อ่ะ
นักเรียนนะ อันนี้เดี๋ยวเราใส่น้ำร้อนลงไปแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะใส่น้ำแข็งลงไปในนี้นะคะ น้ำแข็งนะคะ
ว้าว
ครูใช้มือเลยนะแบบนี้
ว้าว
น้ำแข็งเราต้องใช้ดี
เหมือนอินเดียเลย
โอเค เดี๋ยวเราขยับนี่ออกไปก่อน ทีนี้นักเรียนดูนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราใส่น้ำแข็งลงไปนะคะ นักเรียนดูนะ ดูสิ่งที่เป็นสีขาวตรงนี้นะคะ ที่เป็นละอองน้ำตรงนี้นะ ที่เป็นละอองน้ำเนี่ย จะเห็นได้ว่ามันเยอะขึ้นหรือมันน้อยลง มันเยอะขึ้นนะคะ แต่ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจจะไม่ชัดเจน เดี๋ยวครูจะทำให้นักเรียนเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น โดยการที่คุณครูจะจุดธูปบูชาเรียกสิ่งชั่วร้ายทั้งหลาย ไม่ใช่ เรียกทำไมสิ่งชั่วร้าย
เรียกไอ้น้
ใช่ คุณครูก็จะใส่ลงไปแบบนี้นะคะ
จะละลายไหม อุ้ย เห็นได้
เป็นไง มันเห็นชัดเจนขึ้นไหม มันเห็นชัดเจนขึ้นมาก ทีนี้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี้มันคืออะไร สิ่งที่เราทำอยู่นี้มันคือแบบจำลองการเกิดเมฆและหมอกในธรรมชาติ เมฆยังไง หมอกยังไง ปกติหมอกตอนเช้าที่เราเห็นในสนามหญ้า หรือแม้กระทั่งใครที่เคยไปทะเลหมอกที่เบตง หรือไปที่ภูเขา หรือไปที่ หรืออาจจะดูหลังบ้านว่าอยู่ริมคลอง
มันจะเป็นที่สูง
ที่สกายวอล์ก ใช่ บางคนที่ไปดูสกายวอล์กเนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีลักษณะเหมือนเป็นควันๆ แบบนี้ ลองเอามือจับดูดิ ลองมือจับ ลอยออกมาแล้ว ไม่ทันแล้ว ลอย ลอย ทีนี้ทำไมมันถึงลอยอย่างนั้นอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ตรงนี้ดับพอดี เนี่ย ไอน้ำเนี่ย พอมันได้รับความร้อนนั่นเนี่ยนะ มันก็จะกลายเป็นไอน้ำซึ่งเรามองไม่เห็น ใช่ไหม เราไม่เห็น เรามองไม่เห็น แต่ทีนี้ไอน้ำเนี่ย เวลามันเจอกับความเย็น เมื่อกี้ตอนที่เราใส่ลงไปในเนี้ย ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ใส่ขวดก้นกลมที่มีน้ำแข็งก็ตาม มันก็มีละอองขาวๆ ใช่ไหมนักเรียน ติดอยู่ เพราะว่าไอ้บีกเกอร์เนี่ยมันเย็นกว่าน้ำ บีกเกอร์มันเย็นกว่าน้ำ ไอน้ำมันเป็นน้ำร้อนใช่ไหมคะ ที่ระเหย ดังนั้นไอน้ำมันก็อุ่น หรือว่ามันร้อนกว่าบีกเกอร์นั่นเอง พอไอน้ำที่มันร้อนกว่ามาเจอกับความเย็น มันก็เลยควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำเนี่ย กลายเป็นละอองน้ำแบบนี้เห็นไหมคะ นี่กลายเป็นละอองน้ำ กลายเป็นละอองน้ำ ทีนี้กลายเป็นละอองน้ำติดอยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็ลอยด้วย ทีนี้ในธรรมชาติเนี่ย มันก็จะมี มันจะมีฝุ่นละอองลอยอยู่นักเรียนธูปนี่เปรียบเสมือนฝุ่นละอองนะคะละอองลอยที่อยู่ในธรรมชาตินะคะไอ้ละอองน้ำเมื่อกี้มันก็เลยไปเกาะเหมือนเราไปขี่หลังเพื่อนอ่ะ แทนที่ว่ามันจะอยู่แบบไม่รู้จะไปยังไงปุ๊บพอเจอละอองปุ๊บเกาะขี่หลังก็ลอยไปด้วยกันใช่ไหมคะพอมีหลายตัวก็ขี่หลังลอยไปด้วยกันเมื่อกี้จะเห็นได้ว่าพอเราเปิดปุ๊บเฟลมันลอยไปด้วยกันหมดเลยเพราะมันขี่คอมันไปหมดเลยนะคะทีนี้การเกิดหมอกก็แบบนี้แหละก็คือไอ้น้ำในอากาศเนี่ยพอมันเจอกับความเย็นนะคะแล้ว ไอ้น้ำที่ อยู่ในอากาศพอมันเจอกับความเย็นนะคะมันก็ควบแน่นกลายเป็นละอองน้ำก็เลยลอยไปมาอยู่บนพื้น บนพื้นโลกหรือบริเวณ ภูเขาตรงที่ สูงสูงตรงนั้นน่ะนั่นแหละก็คือหมอกแต่ถ้าไอ้พวกเนี้ยถ้ามันไม่ได้เกิดที่ใกล้พื้นโลกแต่มันขึ้นไปบนท้องฟ้าพอมันขึ้นไปบนท้องฟ้านักเรียนมันรวมกันมากขึ้นมากขึ้น เราจะเห็นเป็นก้อนสีขาวๆที่เรียกว่า
ก้อนเมฆ
เมฆใช่ก็คือเมฆนั่นเองดังนั้นเมฆถ้าเรามือไปจับจริงๆแล้วมันก็คือละอองน้ำนะคะมันก็คือละอองน้ำ ใช่ทีนี้มันจะมีหยดน้ำติดมือเหมือนที่เอ็มบอกมันจะเป็นหยดน้ำได้ยังไงมันเป็นหยดน้ำได้ก็เพราะว่าในเมฆของเราเนี่ยอุณหภูมิมันต่ำเอาอุณหภูมิข้างบนเนี่ยอุณหภูมิมันต่ำนั่นเองนะละอองน้ำมันขึ้นไปมันก็จะควบแน่นจากละอองน้ำเนี่ยหลายๆอันละอองน้ำพอมันรวมตัวกันปุ๊บมันก็จะเกาะกลุ่มเกาะกลุ่มกันจนกลายเป็นหยดน้ำแบบนี้เห็นไหม ไหม ใช่กลายเป็นหยดน้ำหยดน้ำเนี่ยละอองพอมันเยอะๆมันจะเป็นหยดน้ำเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมว่ามันจะไหลลงนี่นักเรียนใช่ไหมคะ มันจะไหลลงมันจะไหลลงมารวมกันเพราะว่าเนี่ยมันจะเริ่มไหลลงมารวมกันเพราะว่ามันมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะคะทีนี้เหมือนกันเมฆพอมันมีจำนวนมากขึ้นมันมาชนกันชนกันชนกันจนมีขนาดใหญ่ละอองน้ำชนกันก็กลายเป็นหยดน้ำแล้วก็ตกลงมาเป็นฝนนั่นเองนี่ก็คือการเกิดเมฆและหมอกนะคะและสามารถอธิบายการเกิดฝนได้ด้วยทีนี้มีอีกการทดลองหนึ่งนะคะก็คืออันนี้ ขอน้ำแข็งหน่อยค่ะ จริงๆอยากจะใช้สีผสมอาหารนะแต่ว่า นักเรียนช่วยเอาไม้ เป็น ไม้เน้นไม้แหลมๆมัน
ครูบอลเกม
มีค่ะ
เอาตัว
อธิบายเมื่อกี้เมฆได้ไง
ตัวเหรอ ตัวสองอันเลยเหร
ไหนคะ
สองอันนี้เหมือน
อันไหนก็ได้อ่ะโอเคเดี๋ยวนักเรียนนะก่อนอื่นเฮ้ไอชิ้นแรกนี่คืออะไร เธอเอาผ้าสีเขียวๆที่อยู่ตรงนั้นหน่อยได้ผ้าขนหนูสีเขียวๆอะเดี๋ยว บนชั้นมีไหมบนเก้าอี้มีไหม งั้นเอาทิชชู่เอาทิชชู่เอาทิชชู่มา เอาทิชชู่มานะคะ เอาทิชชู่มาปิดฝาด้วยขอบคุณค่ะ อ่ะดู อ่ะเรียนดูนะ เมื่อกี้ครูใช้บีกเกอร์จุ่มลงไปมันก็เลยเปียกแต่ตอนนี้
Yusuf.
ครูเช็ดมันแล้วนะ ครูเช็ดมันแล้วนะคะตอนนี้บีกเกอร์เราแห้งแล้วนะคะเดี๋ยวจะให้เราสังเกตว่าเดี๋ยวเราตั้งทิ้งไว้สักพักหนึ่งมันจะเกิดอะไรขึ้น
Mak dah buat kerja.
เดี๋ยวครูขออนุญาตเทนี่ออกก่อน แล้วเธอมาอยู่ทำไมข้างหลังนี้คอลิ ฮะ มาอยู่ทำไมข้างหลังนี้ มาอยู่ทางนี้ ไม่ต้องมาอยู่ข้างหลังครูพูดแล้วไง ได้ค่ะได้ อ่ะ ใครที่อยู่ใกล้ๆลองเอามือถูที่บีเกอร์ดิเปียกไหม เปียกเปียกได้ไงน้ำมันทะลุออกเมื่อกี้ครูเช็ดแล้วอ่ะ มันเปียกได้ยังไง
มีไอ้น้ำมีละอองน้ำ
ฮะ มีไอ้น้ำที่กลายเป็นละอองน้ำกลายเป็นหยดน้ำอ่ะยังไงนักเรียนนี่
Yeah.
แก้วน้ำเหมือนกันเวลาเราไปซื้อน้ำชาน้ำอะไรใช่ไหมพอเราไม่กินปุ๊บนอกจากน้ำแข็งมันกลายเป็นน้ำแล้วข้างนอกนี้ก็จะมีหยดน้ำด้วยใช่ไหมคะมีหยดน้ำ
ฟังก่อนฟังก่อน
อันนี้
ตรงนี้น้ำตรงนี้
ใช่ถ้าเราตั้งนานๆน้ำมันก็จะไหลลงเปียกมันเลยใช่ไหมโต๊ะครูบ่อยเลยเวลาตั้งแล้วสักพักอ้าวน้ำหยดเต็มโต๊ะเลยทีนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการเกิดน้ำค้างน้ำค้างภาษามาลายูเรียกว่าอะไร
ไอ้มอง
ไอมง
ไอมอง
ไอมงอยู่ตรงไหนเวลาตื่นเช้ามาเราเห็นไอมงอยู่ตรงไหน
ยา
บนหญ้าถ้าจอดรถรถเปียกไหม
เปียก
บนรถก็เป็นได้ใช่ไหมไอมง
ที่รองเท้าก็เปียก
อะ
ที่รองเท้า
ที่รองเท้าก็เปียกมันมีไอมงเหมือนกันแล้วยังไงอีกที่ไหนอีก
ว้าว
ที่ยอด ใช่มีตลอดที่ยอดหญ้าที่ต้นหญ้า ทีนี้มันเกิดได้ยังไงเห็นไหม นี่ จริงๆแล้วมันเกิดได้เหมือนคล้ายๆกับเมื่อกี้เลยรอบตัวเรามีไอน้ำไหมนักเรียน มีนี่รอบตัวเรามีไอน้ำนะมีไอน้ำอยู่ทีนี้ไอน้ำแบบมันลอยไปพอมันเจอกับความเย็นปุ๊บมันก็จะควบแน่นเป็น ละอองน้ำนี่ไงเป็นละอองน้ำใช่ไหมคะละอองน้ำหลายๆละอองน้ำรวมกันก็กลายเป็นหยดน้ำดังนั้นกลางคืนที่มันอากาศเย็นไอน้ำมันอยู่ในอากาศอยู่แล้วพอมันลอยขึ้นมาปุ๊บอากาศมันเย็นไงมันก็เลยกลายเป็นละอองน้ำแล้วก็ควบแน่นเป็นหยดน้ำอยู่ตามใบไม้
ใช่
ก็กลายเป็นน้ำค้างที่เราเห็นแต่ทีนี้ในบางพื้นที่อากาศมันเย็นมากเย็นแบบเย็นอุณหภูมิ0 องศาเลยนะคะเหมือนที่ครูเคยบอก ที่เขาเรียกว่าจะมีน้ำค้างที่มันแข็ง คือน้ำค้างปกติมันเป็นหยดน้ำใช่ไหมโมแต่อันนี้น้ำค้างกลายเป็นน้ำแข็ง อ่ะมันเกิดขึ้นได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวเรามาลองทำดูอ่ะนาดาลองใส่เกลือลงไปสัก2ช้อนสิ ตอนใส่เกลือลงไปในนี้สัก2ช้อนค่ะ ใช่ ใส่เลย